ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ จะมาพูดถึงนะครับอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับมือถือใครที่ค้างนะครับมือถือค้างแอปหยุดทำงานนะครับมือถือค้างแอปหยุดทำงาน แต่ อยากได้ข้อมูลในเครื่องนะครับอยากได้อาจจะเป็นรูปภาพวิดีโอที่สำคัญสำคัญนะครับ อยากได้ข้อมูลในเครื่องนั่นเองนะครับเราจะมีวิธีแก้ไขได้อย่างไรนะครับวันนี้นะครับนายช่างจนไม่มีตัวอย่างนะครับแต่เป็น คอมเมนต์หนึ่งนะครับที่เพื่อนๆสมาชิกส่งมาถามนายช่างจนนะครับแล้วนายช่างจนก็ได้บอกวิธีแก้ปัญหานะครับมือถือค้างแอปหยุดทำงานเราจะไม่สามารถกดหน้าจอได้นะครับบางทีค้างนะครับแอปหยุดทำงานบางทีค้างแล้วก็ดับไปนะครับเรื่องอาการค้างของเครื่องนะครับต่างๆนะครับส่วนมากนะครับถ้าเครื่องไม่หล่นไม่ตกน้ำนะครับจะเกิดจากนะครับไวรัสเข้าหรือแอปพลิเคชัน มีปัญหาหรือซอฟต์แวร์มีปัญหานั่นเองนะครับวิธีนี้นะครับส่วนมากจะ แก้หายได้ด้วยการล้างเครื่องใหม่หรือลงโปรแกรมใหม่นั่นเองนะครับการล้างเครื่องใหม่การลงโปรแกรมใหม่ จะทำให้นะครับข้อมูลในเครื่องของเราหายนั่นเองนะครับถ้าข้อมูลในเมมนะครับหรืออาจจะเป็นในซิมการ์ดจะไม่หายนะครับถ้ารายชื่อที่อยู่ในซิมการ์ดจะไม่หายนะครับแต่ถ้ารายชื่อที่อยู่ในเครื่องจะหายนะครับอะไรที่อยู่ในเครื่องนะครับจะหายหมดนะครับ วิธีแก้ไขนะครับว่าเราอยากจะได้ข้อมูลก่อนเราไม่อยากล้างเครื่องก่อนนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับ เพื่อนๆก็ง่ายๆนะครับ ถ้ามัน ค้างนะครับแล้วดับนะครับถ้ามันค้างแล้วดับแล้วเปิดขึ้นมาใหม่แล้วค้างแล้วดับนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับสามารถนะครับ ย้ำนะครับถ้าเพื่อนๆสามารถปิดเครื่องได้นะครับ ให้ปิดเครื่องนะครับถ้าเครื่องไหนสามารถปิดเครื่องได้นะครับให้ปิดเครื่องนะครับ ถ้าเครื่องไหนไม่สามารถปิดเครื่องได้ถ้าถอดแบตเตอรี่ได้ให้ถอดแบตนะครับ แต่ถ้าเครื่องไหนไม่สามารถถอดแบตได้ก็อาจจะต้องไปร้านนะครับให้ร้านช่วยถอดแบตให้นะครับ ถอดแบตแล้วหรือปิดเครื่องแล้วทำอย่างไรนะครับเมื่อไหร่นะครับที่เครื่องรันอยู่นะครับมันจะติดดับติดดับบ่อยๆนะครับและมันก็จะค้างนะครับ มันจะร้อนมันจะทำงานนั่นเองนะครับนายช่างจนแนะนำให้นะครับเราถอดแบตออกหรือว่าเราปิดเครื่องไปก่อนนะครับ แล้วรอสัก1วันนะครับพรุ่งนี้เปิดใหม่นะครับหรืออาจจะรอให้เครื่องมันเย็นนะครับถ้าเครื่องมันเย็นนะครับเราจะสามารถเปิดใช้งานเครื่องได้ประมาณ10หรือ20นาทีนะครับหรืออาจจะเยอะกว่านั้นหรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับแต่มันจะดึงเวลาดีกว่านะครับดีกว่าที่เราพยายามเปิดปิดบ่อยๆนะครับเราทิ้งไว้ให้เครื่องมันเย็นนะครับแล้วเราก็มาย้ายข้อมูลในเครื่องให้เร็วที่สุดนะครับเร็วที่สุดนะครับ ถ้าใครไม่มีเมมให้ไปซื้อเมมมาใส่หรือไปยืมเมมของใครก็ได้มาใส่ก่อนนะครับ พอเราปล่อยให้เครื่องมันเย็นแล้วเราจะมีเวลาทำ ไม่มากนะครับให้เราทำแบบรวดเร็วนะครับ ทำอย่างไรนะครับพอ เราเปิดเครื่องมาปุ๊บนะครับเราเสียบเมมเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆรีบมาที่โปรแกรมนี้ครับจัดการไฟล์นะครับแฟ้มสีเหลืองๆนี้นะครับกดเข้าไปที่จัดการไฟล์นะครับแล้วเพื่อนๆจะเจอคำว่า การ์ดหน่วยความจำและก็ข้อมูลนะครับภายในเครื่องนั่นเองนะครับ คือเราต้องรีบนะครับเราต้องรีบย้ายข้อมูลจากเครื่องมาสู่เมมให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะ ย้ายข้อมูลนะครับในเครื่องออกมาไว้ ให้มากที่สุดนะครับไว้ใน Memory Card นะครับ ถ้าเราย้ายมัน Memory Card เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาเมมนั้นนะครับถอดไปได้นะครับแล้วเราก็ค่อยมาล้างเครื่องนะครับ ย้ายยังไงนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับการย้ายนะครับเข้าไปนะครับเข้าไปที่ความจำเครื่องก่อนนะครับเข้าไปที่ความจำเครื่องก่อนนะครับกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับถ้าเป็นรูปภาพนะครับส่วนมากจะอยู่ตรงนี้นะครับ DCIM ตรงนี้นะครับเราสามารถย้ายแบบรวดเร็วคือกดค้างไว้นะครับมันจะขึ้นติ๊กถูกแล้วกดที่คำว่าย้าย กดที่คำว่าย้ายนะครับ กดที่คำว่าย้ายปุ๊บ พอกดที่คำว่าย้ายเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่า ย้ายไปยังเห็นไหมครับ คำว่าย้ายไปยังตรงนี้ เสร็จปุ๊บย้ายไปยังตรงไหนเรากด back กลับ เราก็มา ที่ย้ายมาตรงนี้ Memory Card กดเข้าไปที่ Memory Card แล้ว เราไปที่โฟลเดอร์ไหนก็ได้ครับไปที่โฟลเดอร์ DCIM เหมือนเดิมก็ได้นะครับตรงนี้ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ DCIM นะครับแล้วเรา เลือกคำว่าย้ายนะครับ พอเลือกคำว่าย้ายเสร็จปุ๊บเครื่องจะทำการย้ายทั้งหมดที่เป็นรูป มาใน Memory ทันทีนะครับ ถ้าใครอยากได้วิดีโอนะครับถ้าใครอยากได้วิดีโอ เราเข้ามาภายในเครื่องวิดีโอจะอยู่ที่ อยู่ที่ตรงนี้ นี่นะครับ อยู่ที่ DCIM ตรงนี้ นะครับ เราอาจจะย้ายไปหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าบางอย่างนะครับ บางวิดีโอหรือบางรูปนะครับ จะอยู่ใน Picture นะครับ ถ้าเป็นรูปหรือวิดีโอที่มาจากไลน์ที่มาจาก การที่เราแคปหน้าจอหรือที่เราไม่ได้ถ่ายจากเครื่องนะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการย้ายให้หมดเลยครับ Picture นี่ก็ย้ายเหมือนเดิม กดที่ย้าย แล้วก็ไปเลือกที่ Memory Card นั่นเองนะครับ ทำอย่างนี้นะครับทำให้เร็วนะครับ ย้ายให้เร็วนะครับ แล้วก็ พอเราย้ายเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราถอด Memory Card ออกนะครับ ถ้า ถอด Memory Card ออกแล้วเครื่องมันยังไม่ดับนะครับ ให้เราไปที่ การตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่าก่อน เสร็จปุ๊บให้เรามาที่คำว่าบัญชีนะครับ มาที่คำว่าบัญชีนะครับ เข้าไปที่บัญชี แล้วเราเข้าไปที่ Google นะครับ Google ตรงนี้ ให้ไปลบบัญชี Google ข้างในนี้ออกให้หมดนะครับ ลบออกให้หมดนะครับ พอเราลบเสร็จปุ๊บนะครับ พอเราลบเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรามาที่ ระบบนะครับ ระบบ กดเข้าไปที่คำว่าระบบนะครับ แล้วมาที่คำว่า reset นะครับ มาที่คำว่า reset กดเข้าไปที่คำว่า reset นะครับ แล้วมาที่คำว่า reset โทรศัพท์นะครับ ตรงนี้นะครับ กด reset กดตกลง เครื่องจะปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ขึ้นมานะครับ เครื่องของเราก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนมากจะทำแบบนี้แล้วหายสำหรับเครื่องที่เปิดปิดเอง หรือเครื่องที่ ค้าง หรืออาจจะเป็นเครื่องที่แอปหยุดทำงานบ่อยๆนะครับ เราก็ทำวิธีนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเราทำแล้วมันยังไม่ได้นะครับ มันยังเปิดไม่ติดเหมือนเดิม มันยังค้างเหมือนเดิม เราก็ต้องไปที่ร้านให้ร้าน ลงซอฟต์แวร์ให้ใหม่นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการแก้ปัญหาแบบ step step ไปนะครับ เราทำเองได้เราทำเองก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆ ค่อยไปที่ร้านนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องมือถือค้างเปิดปิดเองนะครับ หรืออาจจะ อยากย้ายข้อมูลทำยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรืออาจจะเป็นที่ อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ถ้านายช่างจนตอบช้าก็ขอประทานอภัยนะครับ บางทีคอมเมนต์มันเยอะมากนะครับ นายช่างจนอาจจะตอบไม่ได้หมดทุกคนนะครับ ก็ขอประทานอภัยนะครับ แต่ถ้าอยากให้ตอบจริงๆนะครับ ก็อาจเป็นคลิปวิดีโอหรือส่งเป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็บอกอาการนายช่างจนไป ส่งไปให้นายช่างจนที่ Facebook Fanpage นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ส่งไปได้เลย อันนั้นอาจจะตอบพยายามจะตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ แต่อาจจะตอบช้าหน่อย ตอบเร็วหน่อย ก็แล้วแต่ โอกาสนะครับ นายช่างจนก็จะพยายามตอบให้ทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับนายช่างจนก็หวังว่าจะ เป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ